การรถไฟตกราง แถวชุมชนริมทางรถไฟยมราช ตรงข้ามกับทางขึ้นทางด่วนยมราชนะฮะ นี่นะฮะ ก็เป็นโบกี้รถไฟนะฮะสายเด่นชัยกรุงเทพแต่ว่าเป็นเป็นตู้โดยสารเปล่าสองโบกี้นะครับก็เคลื่อนออกมาจากหัวลำโพงจะไปที่สถานีชุมชนบางซื่อก็จะเอาไปเก็บไว้ในโรงเก็บนะฮะพอเคลื่อนมาถึงตรงนี้ เจ้าหน้าที่ประจำจุดก็มีการสับรางเพื่อให้ขบวนรถไฟเนี่ยที่วิ่งมาจากรางตรงกลางเบี่ยงออกไปทางซ้ายนะฮะก็โอเคตอนสับรางตอนแรกก็ไม่มีอะไรหัวขบวนก็เบี่ยงไปทางซ้ายไปแล้วนะครับแต่ว่ามันยังเหลือโบกี้ท้ายขบวนยังผ่านไปไม่หมดแต่เจ้าหน้าที่ก็สับรางกลับคืนมาเหมือนเดิมรถไฟมันก็เลยตกรางสิฮะตกไปสองโบกี้นะฮะหลุดออกจากรางไปแต่โชคดีที่ไม่พลิกคว่ำนะฮะพอเป็นแบบนี้แล้วนะครับก็เลยทำให้ขบวนรถไฟสายเข้าและสายออกจากหัวลำโพงนะฮะ ไม่สามารถเคลื่อนขบวนได้เพราะติดสองโบกี้นี้ที่ตกรางอยู่นะครับก็ต้องใช้เอารถเครนเนี่ยมายกโบกี้ออกไปนะครับ นี่นะฮะก็เสียเวลาไปพอสมควร ล่าสุดก็เปิดเส้นทางได้ตามปกติแล้วนะฮะ รถไฟตกราง หัวขบวนไปแล้วท้ายขบวนไปยังยังไปไม่หมดเจ้าหน้าที่ก็สับรางคืนไปเหมือนเดิมนะฮะมันก็เลยสะบัดตกลงมา